โหนป้าที่โทพี่น้องเอ้ยเห็นแม่มันยายมาแต่ตลาดกันเล่นพาขึ้นรถเลย ต้อนหับ ขนม เห็นขนมบัดนี้ป้าขนมแล้วป้าขนมเลยอยากกินตัวนี้บัดนี้ นี่ อยากกินตัวนี้อยากกินตัวนี้ นี่ อยากกินไอครีมแล้ว อยากกินไอครีมแล้ว มั่งนั่น โอ้ยเดี๋ยวแม่เอาก้นรอก็ได้แม่เอาก้นรอ ร้านไฟดอ เออแม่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 เอาให้แม่เอาให้ โอ้ยว่าจะเห็นรถยายมา เล่นจอดรถปุ๊บก็ขึ้นรถกอดแอลดีใจหัวอีก อีกอักอักเลยโทษ เอาเอา เฮ้ยตะกี้เพิ่นจับตัวนี้ได้ก่อนนี่ เห็นยายเอานี่ออกมาแต่ซ่องผิด ปะปึ้งตัวนี้ เอาตัวนี้กึ๊บ เฮ้ย ตลาดเอานี่ขนมแซ่บๆนี่กิน คนละก้อนกับน้อง เป็นอะไรน่ายุ่งแท้ ขมปาก นะลืมซื้อยาอมเหรอ เครื่องมันยุบมาเนี่ยก็เลยลืมจอด กายมาเลย กายร้านยามาเลย กินเนี่ยเลยเขาขมปากขนมหมูหยอง ขนม คือของกินหลายอย่าง ไปตลาดมานี่โชคดี ใบปลาน้ำเทิน แม่มอนซื้อ5 กิโล โลละ30,000โลละ60 บาท5 โล150,000สิมาเห็ดแห้งเมี่ยน ไปกินกับหลานกินปลา กินแต่เนื้ออะไรมีแต่เนื้องัวมีแต่เนื้อควายหมูหมดเถอะนะก็เหมือน ซื้อผักก็เยอะแยะ เอามามันให้คนลงไปรถเลยเนี่ย เคียงไปเอามามือเคียง ของแม่ซื้อมาให้ลูก คนลงมาเนี่ย เมื่อยไปตลาดกับเมื่อยฮ้อน ฮ้อนแห้ง
เอ๊ะมันชุนยังมากินวะ
คนลงมาน่ะของกินข่อยเยอะแยะข่อยซื้อมาน่ะ
เฮ้ย สั่ง กิน
จำจะคั่วปลา5 กิโล ที่เห็ดแห้ง
สั่งปลา
เห็ดแห้งปลาเห็ดสิ้นหลอดปลา เห็นขนมนี่ปุ๊บปั๊บ เพื่อจะกินบัดพ่อเห็นแม่หิวอันนี้มารถทิมปึ้งขนม <laughs> กินตัวนี้เบิ้งเบิ้งเบิ้ง โอ้ยเนาะ กัดกินอ่ะกัดกินอ่ะ กัด กัดกินกัด กัดลูกกัด กัดกินเลย
มันเย็นแขว
คือของเยอะแยะ กินได้ไหมพิง กระแลมเนี่ย กระแลมนี่สะอ้นเพิ่นว่าเพิ่นซื้อหลอดละพัน แต่เดี๋ยวนี้มันบ่ได้หลอดละพันแล้ว สองหลอด10 บาทสองหลอด5,000 กีบเดี๋ยวนี้นะ ห้านนั้น บ้านผักกี้ตองนั่นแหละอ้นเอ้ยแม่ซื้อนี่ มันจะซื้อนั่นแหละมันขึ้นราคาแล้วเดี๋ยวนี้ สองอัน5,000แล้ว ไม่3,000สองอัน5,000มาแล้วก็ เอาเดี๋ยวซื้อเอาสีใดบัดนี้ เอาสีใดบัดนี้ เอาสีใดสีเหลืองบ่ สีเหลืองบ่ เนี่ยอ่ะ กิน หมักแห้งกระแลม <laughs> กินได้ไหมขนมค่ะถ้ามานั่งเธออยู่ บ่อยาก
ขมปากกินบ่แซ่บ
ขมปากเจ้าก็เอามาแกงมาแกะกินแม่บอก
กินมาแก้ให้ขมกว่าเก่า
กินมาแกงให้ขมกว่าเก่าคน คอยก็บ่จักแนวเลยให้แม่เห็นได้ดุ สิกินหยังค่ะเจ้าอยากกินหยัง บอกแม่มา แม่ก็บ่จัก แนวเจ้าอยาก บอกแม่มาว่าเจ้าอยากหยัง แม่สิซื้อมาให้กิน
ขมปากเขาบ่อยาก
ขมปาก
กินยา
เป็นไข้ขมปากแล้วบ่ได้ฮ้อนว่าโตบ่ได้แหมบ่ เออก็โตเย็นแล้ว กินน้ำหลายๆ หมอเว้านะ อย่าเลือดเหนียว กินน้ำหลายๆ กินเทละจอกกินหมดหมดโลด กินน้ำละล่าก็กินโลดคะแนนจะกินน่ะไป คะแนนกินน้ำเด้อ กินโลดแล้วกินอันนั้นก็กินแต่คันว่ากินตัวนั้นบ่ได้ก็กินจะครึ่งก็ได้ เย็นกินจะครึ่งจอกก็ได้แล้วก็กินน้ำละล่าลงเลยเด้อ เพื่อบ่ให้เลือดเหนียว จะเลือดเหนียวหมอว่าต้องให้กินน้ำหลายๆ ข่อยยังกินมื้อหนึ่งตอนลิตรผมก็กินน้ำมื้อหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวนี้ มันร้อน ข่อยยังกินน้ำของเจ้าเขาก็เย็นกินกัน มันดีได้นะ ยายังก็ลืมเลย โอโรโซนบ่ยังลืมอ่านบ่ละ กินอันนี้ก็พิษคอเดี๋ยวมันเย็นนี่ กินมาได้มันเย็นนี่ หมอมาให้กินน้ำเย็น สิ่งที่เย็นก็กินบ่ได้ กินน้ำอุ่นเด้อเสียนมันร้อน เดี๋ยวเอานะกระติกนะบีบมันร้อนใส่นะบีบน้ำใส่ไปข้างไป กินน้ำอุ่นมันจะบ่เจ็บคอ แม่นแล้วถึกแล้ว กินน้ำอุ่น คิงเอาน้ำใส่กระติกนะเสียบมาร้อนให้น้องนะลูก เสียบหม้อน้ำร้อนนะ กินน้ำอุ่น เจ็บคอมันสิดีไว้ เว้ยถือใจเลยเนาะ ได้กินกะแลมเนาะ ทางปากเลยมาเพียง ออกมาไม่ฮักออกมาเห็นไหม มาไม่ฮักไม่ออกไป มาไม่ฮักไม่ออกมา มึงจะทางปากลูกมา เออเอ้ยเนาะ กิน ยำแบบบ่เย็นเลยนะ ยำได้สบายแบบบ่เย็นเลย แม่ฮะก็มดใหม่เดียวเปิดสองใหม่ ยำกินยำกินบวบบวบบวบ แบบบ่เย็นแขวเลยนะเห็ดฮะ เบิ่งก่อน แซ่บบ่สีเหลืองเบิ่งสีมึงสีเหลือง ทิ้งเจ้าพออยากบ่คิง เดี๋ยวจะเก็บน้ำมันนี่ <laughs> ทิมเลยนี่แล้วก็กลัวทิม นนท์น่าจะเก็บกินเด้อ ทิม มาเก็บให้แม่กิน เอาใหม่ เออกินไปซะ เขาอยากไปมา มอม เออมอม บอกกินพอแล้วก็ได้เนี่ยพอเดี๋ยวนี้ ก่อน 12,000 มาได้นะคะ พอนะแม่ไปอยากกินนะ กินตัวนี้นะ โอ้ยเดี๋ยวเจ้านี่ เอาไปเสือกไว้ใช่ดิ เอาไปเสือกไว้ให้แม่นะเพราะเขาส่งผิดไว้ ไปเสือกแม่พอแล้ว เดี๋ยวให้กินหลาย เอาก็กัดหอนมือบาดนะ กัดหอนมือแม่ ต้มมันห่อนต้มมา เดือดมันห่อนกินน้ำอุ่น เจ็บคอเดี๋ยวต้องกินน้ำอุ่น อ้าว แซ่บขนมเนี่ยแซ่บแซ่บ ก่อน 12,000 กีบ น่าบ่กินแล้วขนมค่ะ อ่ะพอกินซะหมดหันแล้วก็แล้ว เบิ่งให้แม่ด้วยค่ะลูก กินมันเย็นได้กับไอ โอเค บ่ <laughs> อ่ะคลิปนี้กาล่าเด้อพี่น้องเด้อไปตลาดมา เอาไอศครีมขนมมาสู่ร้านกินของแซ่บตะเมกหมักแห้ง <laughs> บาย